มงคล38บทที่19เว้นจากบาป การเว้นจากบาปหมายถึงการหลีกเลี่ยงหรือละเว้นจากการกระทำที่ผิดศีลธรรมหรือผิดหลักศาสนา ซึ่งอาจรวมถึงการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อตนเองหรือผู้อื่น ทั้งทางกายวาจาและใจการเว้นจากบาปเป็นหลักปฏิบัติสำคัญในหลายศาสนา โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมให้บุคคลมีชีวิตที่บริสุทธิ์และมีคุณธรรม ตัวอย่างขององค์การเว้นจากบาปในศาสนาต่างๆ ศาสนาพุทธ การเว้นจากบาปคือการปฏิบัติตามศีลห้าซึ่งรวมถึงการไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ และไม่เสพของมึนเมาศาสนาคริสต์ การเว้นจากบาปคือการหลีกเลี่ยงการกระทำที่ขัดต่อพระบัญญัติของพระเจ้า เช่นการไม่ฆ่าคน ไม่ลักขโมย ไม่พูดเท็จศาสนาอิสลาม การเว้นจากบาปคือการปฏิบัติตามคำสอนของอัลลอฮ์ เช่นการละเว้นจากการกินดอกเบี้ย การดื่มสุรา และการกระทำที่ผิดศีลธรรม การเว้นจากบาปไม่เพียงแต่ช่วยให้บุคคลมีชีวิตที่สงบสุข แต่ยังส่งผลดีต่อสังคมโดยรวมด้วย ประโยชน์ขององค์การเว้นจากบาป การเว้นจากบาปมีประโยชน์หลายด้าน ทั้งในแง่จิตใจสังคมและชีวิตประจำวันดังนี้ 1. จิตใจสงบและมีความสุขลดความกังวล การไม่ทำบาปช่วยลดความเครียดและความกังวลจากการกระทำผิดจิตใจบริสุทธิ์ ช่วยให้จิตใจสงบและมีความสุขมากขึ้น 2. พัฒนาตนเองฝึกวินัย การเว้นจากบาปช่วยฝึกวินัยและควบคุมตนเองเติบโตทางจิตวิญญาณ ช่วยให้พัฒนาจิตวิญญาณและมีชีวิตที่มีความหมาย 3. ความสัมพันธ์ที่ดีสร้างความไว้วางใจ การไม่ทำบาปช่วยสร้างความไว้วางใจในความสัมพันธ์ลดความขัดแย้ง ช่วยลดปัญหาความขัดแย้งกับผู้อื่น 4. สังคมที่ดีขึ้นส่งเสริมความดี การไม่ทำบาปช่วยสร้างสังคมที่ดีและมีจริยธรรมเป็นแบบอย่าง การประพฤติดีเป็นตัวอย่างที่ดีให้ผู้อื่นปฏิบัติตาม 5. สุขภาพที่ดีสุขภาพจิตดี การไม่ทำบาปช่วยลดความเครียดและส่งผลดีต่อสุขภาพจิตสุขภาพกายดี การเว้นจากบาปบางอย่างเช่นการเสพสารเสพติดช่วยให้สุขภาพกายดีขึ้น 6. ชีวิตที่มีความหมายรู้สึกถึงคุณค่า การไม่ทำบาปช่วยให้รู้สึกถึงคุณค่าและความภาคภูมิใจในตนเองมีเป้าหมาย ช่วยให้มีชีวิตที่มีเป้าหมายและความหมายมากขึ้น สรุปการเว้นจากบาปไม่เพียงแต่ช่วยพัฒนาตนเอง แต่ยังส่งผลดีต่อสังคมและสุขภาพ ช่วยให้ชีวิตมีความสุขและสงบมากขึ้น โทษขององค์การไม่เว้นจากบาป การไม่เว้นจากบาปหรือการไม่ละทิ้งความชั่วอาจนำมาซึ่งผลเสียหลายประการ ทั้งในด้านจิตใจชีวิตประจำวันและความสัมพันธ์กับผู้อื่นรวมถึงอาจส่งผลต่อความเชื่อทางศาสนา ถ้าคุณนับถือศาสนา ดังนี้ 1. จิตใจไม่สงบ การทำบาปหรือความชั่วมักทำให้เกิดความรู้สึกผิด ความกังวลและความทุกข์ใจซึ่งอาจส่งผลต่อสุขภาพจิตในระยะยาว 2. ความสัมพันธ์เสียหาย การทำบาปหรือความชั่วอาจทำให้ความสัมพันธ์กับผู้อื่นแตกหัก เช่นการโกหก การทรยศ หรือการทำร้ายผู้อื่นซึ่งอาจนำไปสู่การสูญเสียความไว้วางใจ 3. ผลกระทบต่อสังคม การไม่เว้นจากบาปอาจทำให้เกิดปัญหาสังคม เช่นความไม่ยุติธรรมความรุนแรงหรือการเอาเปรียบผู้อื่น 4. ผลทางศาสนา ในศาสนาต่างๆการทำบาปมักถูกมองว่าเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักคำสอนและอาจนำมาซึ่งผลกรรมหรือการลงโทษในชีวิตหลังความตาย ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละศาสนา 5. การพัฒนาตนเองหยุดชะงัก การไม่เว้นจากบาปอาจทำให้ขาดโอกาสในการพัฒนาตนเองและเติบโตในทางที่ดี เช่นการขาดความรับผิดชอบหรือการไม่เรียนรู้จากข้อผิดพลาด 6. สุขภาพกาย บาปบางอย่างอาจส่งผลต่อสุขภาพกายโดยตรง เช่นการเสพติดสารเสพติดหรือการละเมิดกฎหมาย ซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพ การเว้นจากบาปหรือการพยายามหลีกเลี่ยงความชั่วจึงเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างชีวิตที่มีความสุขและสมดุลทั้งทางร่างกายและจิตใจ รวมถึงการสร้างสังคมที่ดีขึ้นด้วย ความหมายการเว้นจากบาปในทางพุทธศาสนา ในทางพุทธศาสนาการเว้นจากบาปหมายถึงการละเว้นจากการกระทำที่ไม่ดีหรืออกุศลกรรมทั้งทางกาย วาจาและใจซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมรรคมีองค์แปดหรือทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเพื่อนำไปสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ การเว้นจากบาปสามารถแบ่งออกได้เป็น3ระดับหลักๆตามหลักศีลสมาธิและปัญญา 1. ศีลสิกขา การเว้นจากบาปทางกายและวาจาเช่นการไม่ฆ่าสัตว์การไม่ลักทรัพย์การไม่ประพฤติผิดในกามการไม่พูดเท็จและการไม่ดื่มสุราเมรัยซึ่งเป็นพื้นฐานขององค์การดำเนินชีวิตอย่างมีศีลธรรม 2. สมาธิจิตตสิกขา การเว้นจากบาปทางใจเช่นการไม่คิดพยาบาทการไม่คิดอาฆาตการไม่คิดโลภอยากได้ของผู้อื่นและการไม่คิดฟุ้งซ่านซึ่งเป็นการฝึกจิตให้สงบและมีสมาธิ 3. ปัญญาสิกขา การเข้าใจถึงเหตุผลขององค์การเว้นจากบาปและการรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมชาติของชีวิตซึ่งนำไปสู่การละวางจากกิเลสและความยึดมั่นถือมั่น การเว้นจากบาปเป็นขั้นตอนสำคัญในการพัฒนาตนเองเพื่อบรรลุถึงความสงบสุขภายในและในที่สุดก็คือการบรรลุนิพพานซึ่งเป็นจุดหมายสูงสุดในพุทธศาสนา อกุศลบท10คืออะไรมีอะไรบ้าง อกุศลบท10คือหนทางแห่งความชั่วหรือการกระทำที่ไม่ดีซึ่งแบ่งออกเป็น3ประเภทหลักดังนี้ 1. กายทุจริต การกระทำชั่วทางกาย -1.1 ปาณาติบาต การฆ่าสัตว์ -1.2 อทินนาทาน การลักทรัพย์ -1.3 กาเมสุมิจฉาจาร การประพฤติผิดในกาม 2. วจีทุจริต การกระทำชั่วทางวาจา -2.4 มุสาวาท การพูดเท็จ -2.5 ปิสุณวาจา การพูดส่อเสียด -2.6 ผรุสวาจา การพูดคำหยาบ -2.7 สัมผัปปลาปะ การพูดเพ้อเจ้อ 3. มโนทุจริต การกระทำชั่วทางใจ -2.8 อภิชฌา ความเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น -2.9 พยาบาท ความคิดร้ายต่อผู้อื่น -2.10 มิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิดจากความเป็นจริง อกุศลบท10นี้เป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงเพื่อการดำเนินชีวิตที่ดีและสร้างสรรค์ทั้งต่อตนเองและสังคม